คุณยายสิผ่าบ่คันผ่าแล้วมันเซาเพิ่นว่าเนาะผ่าคุณยายสิได้นอนเมียเพิ่นว่า มันสิตายพะนะเพิ่นว่าบัดนี้หลานก็เลยว่าผ่าซะเนาะยายพะนะเอาคันว่าผ่าก็ผ่าหั่นตัวยายก็ได้ตัดสินใจผ่า คนที่ผ่าสองคนนั่นก็อยู่ยังอยู่เบิด
ก็เคยได้ยินข่าวแต่พยาธิใบไม้ในตับ แต่ว่า ไม่ไม่นึกว่าเราจะเป็น ทีแรกผมผมนึกว่าผมเป็นกระเพาะนะ ผมไม่ได้คิดว่าเป็นใน พยาธิใบไม้ตับนะ ไม่ได้นึกว่าเป็นมะเร็งท่อน้ำดีนะ ตอนผ่ามาแล้วนะ ท่านถึงบอกคุณหมอถึงบอก คุณเป็นนี้เป็นนี้นะ เป็น ถ้าถ้าไม่ตัดออกแล้วมันก็จะลุกลามไปใหญ่ หมอจัง จังหวัดอื่นก็คงอย่าคิดว่าเป็นโรคกระเพาะธรรมดาอะไรธรรมดานะ พอดีจังหวะผมโชคดีอยู่
คนไข้เข้ามาหาเราเนี่ยส่วนใหญ่ รักษาไม่ได้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ เดินเข้ามาส่วนใหญ่ก็คืออยู่ในระยะที่ แพร่กระจายมีอาการเยอะแล้วผ่าตัดไม่ได้นะครับ
ผมสู้ธรรมชาติไม่ได้ มัน มันก็เสียใจซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็คือก็อยากจะช่วยอ่ะคนรู้จักกันน่ะ คน อยากช่วยอ่ะแต่ เขาเป็นมากแล้ว ซ้ำๆกันหลายสิบปีอ่ะผมก็เลยบอกว่า เมื่อสิบปีที่ผ่านมาผมเลยบอกว่าเฮ้ยต้องต้องออกมาข้างนอกอ่ะป้องกันดีกว่า
สวัสดีค่ะ สุขแบบไทยใจพอเพียงในสัปดาห์นี้มีเรื่องราวที่ฟังแล้วต้องนับถือหัวใจของคนที่เขาทำเรื่องนี้จริงๆนะคะ ลองคิดดูนะคะว่าเวลาที่ทุกข์ยาก เราจะเหลือความคิดของเราที่จะไปช่วยคนอื่นได้หรือเปล่า สำหรับโอ๊ตนะคะคงจะตอบได้แค่ว่า แค่จะเอาตัวเองให้รอดก็ยากแล้ว จะไปช่วยคนอื่นอีกคงไม่มีปัญญาแน่ๆ แต่สำหรับเรื่องนี้นะคะคนที่เขาทำเนี่ยเขาทำด้วยความหวัง ว่าเขาจะพาคนเป็นล้านๆคนให้พ้นจากโรคร้ายได้ เขาทำด้วยความเจ็บช้ำน้ำใจว่าเขาสู้กับมะเร็ง สู้เท่าไหร่มันไม่ยอมตายค่ะ ทำท่ามกลางคนปรามาสว่าเรื่องนี้ Mission Impossible ไม่มีวันสำเร็จได้หรอก แต่คนทำเขาก็ยังทำต่อไปค่ะ เพราะว่าเดิมพันเขายิ่งใหญ่ ทำเพื่อมนุษยชาติและเพื่อมนุษยธรรม งานวิจัยหัวใจยิ่งใหญ่ ช่วงกลางเดือนที่แล้วค่ะ โอ๊ตมีโอกาสไปที่สถาบันวิจัยมะเร็งท่อน้ำดี คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ เพราะไปรู้ข้อมูลมาว่าที่นี่เขามีของดี คือใครเป็นมะเร็งมา รักษาแล้วอาจจะหายได้ ไม่ได้เป็นแล้วตายอย่างเดียวเหมือนที่เราเคยรู้กันมาก่อนนะคะ โอ๊ตได้พบกับแม่ทัพแห่งสถาบันวิจัยมะเร็งท่อน้ำดีค่ะ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ณรงค์ขันตีแก้ว และพบกับกองทัพทีมวิจัยด้วย พวกเขาตั้งใจทำทุกวิธีเพื่อเอาชนะมะเร็งท่อน้ำดีและพยาธิใบไม้ตับ ในอีก ห้า ปีตามวาระแห่งชาติ จะลดโรคพยาธิใบไม้ตับให้เหลือน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลดคนไข้มะเร็งท่อน้ำดีให้น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากคนเสี่ยง หก ล้านคนค่ะ ใช่ค่ะ หก ล้านคน เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ว่าทำไมโครงการนี้ถึงถูกพูดถึงว่าเป็น Mission Impossible
เราติดเชื้อพยาธิใบไม้ตับอยู่หกืล้านคนนะฮะอยู่ใน
อ ม ค่ะ อืม
อีสานในภาคเหนือแล้วก็หลายๆพื้นที่ในประเทศไทย เรารู้แล้วล่ะว่าทำยังไงแต่เราจะทำในเรื่องที่มัน ปริมาณเยอะๆในพื้นที่กว้างๆนี้ทำได้อย่างไรอันนี้เป็นความท้าทาย
อื ม อืม
ที่มีอยู่แต่เราบอกได้เลยว่าพยาธิใบไม้ตับเราเราสู้ได้ เรากำจัดได้ผมว่ามันมันยากแต่มันเป็นไปได้ในส่วนของมะเร็งท่อน้ำดีเนี่ยโชคดีที่
ค่ะ
มะเร็งท่อน้ำดี ในบ้านเราเนี่ยเรารู้สาเหตุ เรารู้เรารู้ปัจจัยเสี่ยงนะฮะ
ค่ะ
องค์การอนามัยโลกเนี่ย งานหน่วยงานขององค์การอนามัยโลกเนี่ยประกาศว่า พยาธิไม้ตับเนี่ยเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญของมะเร็งท่อน้ำดีเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าถ้าถ้าเราป้องกันไม่ให้คนเป็นพยาธิไม้ตับได้เราก็จะน่าจะสามารถที่จะลดมะเร็งท่อน้ำดีได้นะถ้าวันนี้พยาธิไม้ตับไม่มีเลยอีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้า มะเร็งท่อน้ำดีก็จะลดจำนวนลงได้
แต่ว่ามีศึกหนักมากกว่าค่ะ ก็คือต้องต่อสู้กับความคุ้นเคยในการใช้ชีวิตของชาวบ้าน แล้วก็ต้องต่อสู้ต่อการเข้าถึงการตรวจสองโรคนี้ให้เจอ แนวทางที่คุณหมอเอามาใช้ต่อสู้นะคะ หลักการเลยคือเน้นกระจายความรู้ให้เยอะ แล้วก็เน้นสร้างอาวุธที่จะรับมือให้มากที่สุด งานวิจัยของที่นี่จึงมี mission ที่ possible ไปแล้ว คือเป็นไปได้เกิดขึ้นไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้เป็นแค่งานวิจัยแต่ในห้องทดลองค่ะ เพราะว่ามีศาสตร์ มีความรู้อะไรระดมเข้าสู้หมดเลยค่ะ ตั้งแต่วัฒนธรรม อาหารท้องถิ่นการแพทย์ สาธารณสุข สุขาภิบาล การศึกษา สัตว์เลี้ยง การตรวจ การคัดกรอง อุปกรณ์เครื่องมือ เทคโนโลยี และไปจนถึง Big Data
ปัญหานี้เป็นปัญหา ไม่ใช่ปัญหาทางสาธารณสุขหรือปัญหาทางการแพทย์อย่างเดียว
ค่ะ
มันเป็นปัญหาสังคมด้วย มันเป็นหาปัญหาของการพัฒนาบ้านเมือง แล้วก็เป็นเรื่องของเศรษฐกิจ แล้วก็เป็นเรื่องของมนุษยธรรม
อืม
ซึ่งผมคิดว่า ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยที่ที่เป็นอยู่เนี่ย เป็นผู้ที่ ด้อยโอกาสทางสังคมพอสมควรนะฮะก็หมายความว่าค่อนข้างจะยากจน แล้วก็ เข้าไม่ค่อยจะถึงกับด้านของการ คัดกรองการเฝ้าระวังแล้วก็การรักษาโรคเพราะอยู่ไกล เป็นโรคที่ยาก สำหรับพวกเขาเนี่ย
พยาธิจะทำยังไงให้หายไปนะคะทำยังไงไข่พยาธิจะไม่ลงไปในแหล่งน้ำนะคะแล้วทำยังไงคนของเราโดยเฉพาะเยาวชนเนี่ย จะมีความรู้ในเรื่องของอ่าไม่กินปลาดิบในเรื่องสัตว์รังโรคอื่นๆที่นอกจากคนอย่างเช่นสุนัขแมวก็ต้องใช้ศาสตร์ในเรื่องของสัตวแพทย์เข้ามาช่วยเรื่องของการศึกษาก็ต้องมีครูมีนักศึกษาศาสตร์เข้ามามีนักมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์เข้าไปเข้าไปดูเลยว่าเอ๊ะยังไงทำยังไงต้องพูดสื่อสารแบบไหนมันจะถึงทำให้เขา เลิกการกินพฤติกรรมการกินปลาดิบอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นฉะนั้นอย่างที่บอกว่าด้วยตัวของปัญหาเอง มันมีหลายบริบทฉะนั้นการแก้ไขปัญหาโดย องค์ความรู้ใดความรู้หนึ่งหรือวิชาชีพใดวิชาชีพหนึ่งมันจะไม่สามารถแก้ปัญหาได้ค่ะ
แต่เดิมเนี่ยค่ะงานวิจัยนี้มีฐานมาจากการศึกษาวิจัยของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ตอนนี้ สี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ มีการพัฒนาจนตั้งเป็นสถาบันวิจัยมะเร็งท่อน้ำดี การรักษาพยาธิใบไม้ตับมะเร็งท่อน้ำดีก็ได้รับการบรรจุเป็นวาระแห่งชาติ มีโครงการเกิดขึ้นตามมา สิบเอ็ด โครงการค่ะ คือทำให้ปลาปลอดพยาธิอาหารปลอดภัย การป้องกันพยาธิในสุนัขและแมว การตรวจพยาธิใบไม้ตับในกลุ่มเสี่ยง การกำจัดสิ่งปฏิกูลให้ถูกต้อง การเก็บข้อมูลผู้ป่วยและกลุ่มเสี่ยงทั้งหมด การทำเป็นหลักสูตรการเรียนการสอนสำหรับเด็กๆนักเรียนนักศึกษาและเยาวชน การคัดกรองกลุ่มเสี่ยงมะเร็งท่อน้ำดี การรักษาเสริมหลังจากผ่าตัดแล้ว การไปขับเคลื่อนกฎหมายที่เกี่ยวข้อง การวิจัยประเพณีวัฒนธรรม การใช้เทคโนโลยีเข้ามาสรุปแนวโน้มของการระบาด และการสร้างพื้นที่ต้นแบบ ซึ่งกองทัพทีมวิจัยก็ทำงานด้วยคนหลายพันคนค่ะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ จนตอนนี้กลายเป็นงานวิจัยระดับโลกไปแล้วค่ะ ถึงขนาดที่ว่าถ้าใครจะใช้ข้อมูลสองโรคนี้ก็ต้องมาขอที่ประเทศไทยที่นี่เท่านั้น ตอนที่โอ๊ตนั่งคุยเนี่ยนะคะ โอ๊ตก็สงสัยว่าเอ๊ะอะไรเป็นแรงผลักดันให้ทุกคนเนี่ยเขาทุ่มเททำกันขนาดนี้ คุยไปค้นหาไป ก็เลยได้รู้ว่า อ๋อ คนในเมืองกับในชนบทน่ะ เขามีความพร้อมในชีวิตแตกต่างกันมาก คนในเมืองมีแล้วก็พร้อมมากกว่า ก็เลยไม่เข้าใจค่ะว่าในชนบทนั้นไม่มีคือไม่มี ไม่รู้คือไม่รู้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกนะคะ ที่ศัลยแพทย์อย่างคุณหมอนรงค์ต้องแบกรับความเจ็บปวดทั้งหมดเอาไว้ แล้วก็ต้องออกมา มายืนหยัด มาต่อสู้เพื่อคนไข้ของตัวเองค่ะ คุณหมอเล่าให้ฟังว่า ใช้เวลาสิบกว่าปี คุณหมอเนี่ยผ่าตัดครั้งละเก้าชั่วโมง สิบชั่วโมง เกือบทุกวัน แต่ก็ยังช่วยคนไข้เอาไว้ไม่ได้ ที่สำคัญนะคะ เป้าหมายเรื่องนี้ชัดเจนมากที่สุด เพราะว่ามีการเชื่อมโยงกันในฐานะมนุษย์กับมนุษย์ค่ะ
มีหลายอย่างที่มันเกินความสามารถเรา เพราะธรรมชาติ ที่ ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เราเราสู้ธรรมชาติหลายอย่างไม่ได้ เราสู้ธรรมชาติไม่ได้หรอกฮะโดยเฉพาะ เมื่อโรคมันเป็นมากแล้ว เราเราถึงได้เข้าใจว่า สิ่งที่อันนึงที่ผลักดันให้ผมกระโดดออกมาจากห้องผ่าตัดก็คือว่าผมสู้ธรรมชาติไม่ได้ มัน มันก็เสียใจซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็คือก็อยากจะช่วยอ่ะคนรู้จักกันน่ะ คน อยากช่วยอ่ะแต่ เขาเป็นมากแล้วอ่ะ แต่ ซ้ำๆกันหลายสิบปีอ่ะเมื่อสิบปีที่ผ่านมาผมเลยบอกว่าเฮ้ยต้องต้องออกมาข้างนอกอ่ะป้องกันดีกว่า ให้เขาเป็นระยะแรกแล้วเรามาผ่าอยู่ได้สิบปีมีความสุขกว่าเยอะไอ้ความ เศร้าใจเสียใจพวกนั้นน่ะมันมีแน่นอน <laughs> เป็นหมอเนี่ยแล้วคนที่เขา ตั้งความหวังกับเราเยอะอย่าง อย่างญาติสนิทเพื่อนอะไรทั้งหลายเนี่ยมาถึงเอ้านึกว่าจะช่วยได้ช่วยไม่ได้ มันไม่รู้ทำไง
คนไข้เข้ามาหาเราเนี่ยส่วนใหญ่ รักษาไม่ได้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ เดินเข้ามาส่วนใหญ่ก็คืออยู่ในระยะที่ แพร่กระจายมีอาการเยอะแล้วผ่าตัดไม่ได้นะครับคือเราก็ไม่รู้จะบอกเขายังไงเนาะว่า ผ่าไม่ได้ คือต้องต้องบอกทุกวันด้วยนะ
ต้องบอกทุกวันเลย
ออกตรวจวันหนึ่งเนี่ยก็ต้อง ห้าคนหกคนสิบคนแหละที่เราต้องบอกข่าวร้ายอ่ะ เนาะนานๆทีเราถึงจะบอกว่าเอ้ยมีโอกาส มาสู้เหนื่อยแหละแต่ว่ามันมีความรู้สึกอยากหนึ่งคือความรู้สึกของศัลยแพทย์อยากเอาชนะ คือหนึ่งเออมันก็ต้องทำให้สำเร็จแหละ
สิ่งที่อยาก เห็นอยากได้ก็คือ ปัญหาเนี้ยมันจะหมดไปจากพี่น้องประชาชนได้ยังไง อันนี้คือเป้าหมายใหญ่เลยที่เราทำทุกอย่างวันนี้นะคะมีเป้าหมายอยู่อย่างเดียวเหมือนกันกับทีมทีมมีเป้าหมายเดียวกันคือ ชาวบ้าน จะ รอดพ้นจากปัญหานี้หรือหลุดพ้นจากปัญหานี้ได้ยังไง
สำคัญที่สุดนะคะ เรื่องนี้เริ่มต้นจากความเมตตา เพราะเห็นใจในความทุกข์ยากของผู้ป่วย เดือดร้อนเหมือนเป็นชีวิตของตัวเอง ก็เลยทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาชีวิตด้วยมนุษยธรรม สุดท้ายได้แตกแขนงใหญ่โตกลายเป็นงานวิจัยในระดับโลกค่ะ ไม่ใช่ด้วยผลวิจัยนะคะ แต่ด้วยหัวใจของทีมวิจัยทุกคน งานวิจัยหัวใจยิ่งใหญ่ โอ๊ตและรายการสุขแบบไทยใจพอเพียงขอเป็นตัวแทนของคนไทยทุกคน ขอขอบคุณสถาบันวิจัยมะเร็งท่อน้ำดีค่ะ ที่คุณได้ยืนหยัดสร้างสิ่งที่มีคุณค่านี้ให้กับพวกเรา
ครับขอบคุณมากที่มีโครงการนี้ จะได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันครับ
คุณหมอผ่าให้ชีวิตใหม่แล้ว ผู้ใดเป็นคือฉันนี่ให้ผ่าเด้อ
ดีใจที่มันเอาไปถูกได้ใช้แล้วก็ชาวบ้านได้ประโยชน์นะ
สัปดาห์หน้ามาติดตามกันต่อค่ะในตอนความสำเร็จกำลังเดินทาง สุขแบบไทยใจพอเพียงเราพักกันสักครู่ค่ะ